ครับพี่น้องที่เคารพรักครับก็เรา ติดตามพระเยซูเจ้าตามคำบอกเล่าของนักบุญมัทธิวอยู่นะครับ เเราได้พูดกันไปในตอนที่หนึ่ง เเราไม่ได้กล่าวถึงอะไรมากนักคือ บทที่หนึ่งและบทที่สองที่พูดถึงการประสูติ และชีวิตปฐมวัยของพระเยซูเราไม่ได้กล่าวถึงนะครับ สำหรับตอนที่สอง บทที่สามถึงเจ็ดเนี่ยเราก็ได้พูดกันนะครับ ก็ขอทบทวนนิดนึงบทที่สามก็คือ การรับพิธีล้างของพระเยซู เน้นอยู่ตรงนั้นบทที่สามนะครับและ บท ที่สี่ก็พูดถึงการ เสด็จไปในถิ่นทุรกันดารหลังจากรับพิธีล้างแล้วเพื่อจำศีลอดอาหารอะไรในถิ่นทุรกันดาร ตรงนั้นแล้วก็ถูกประจนแล้วก็ พระองค์ก็ สอน เรื่องราวต่างๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าแล้วก็เสร็จแล้วก็ ลงมาจากภูเขาใช่ไหมเสร็จแล้วก็หลังจากที่ถูกประจนเสร็จแล้วพระองค์ก็ลงมาจากภูเขาแล้วก็สอน เรื่องราวต่างๆเริ่มตั้งแต่ เลือกลงมาจากภูเขาก็เลือกคสาวกแล้วก็ทำการเทศน์ทำสอนอะไรต่างๆที่นั้นนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเลยก็คือ บทเทศบนภูเขาในบทที่ห้านะครับบทที่ห้าก็มีบทเทศบนภูเขา และณที่นั้นเองบนภูเขานั้นและต่อจากนั้นจากบทที่ห้า หก เจ็ดก็เป็นเรื่องของการเทศการพบประชาชนในบริเวณนั้นเหมือนกันสิ่งที่พระองค์พูดก็ได้พูดไว้ในหลายๆเรื่องในการเล่าเรื่องเป็นส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของเกลือดองแผ่นดินแสงสว่างเรื่องการภาวนาการจำศีลอดอาหารหรือว่าเงินทองจะรับใช้เงินทองกับพระเจ้าอะไรไม่ได้แล้วก็ว่าไป แล้วก็ อย่าตัดสินคนอื่นทวงให้เขาทนานใดก็จะถูกทนานนั้นทวงกลับอะไรอย่างนี้ แล้วก็พูดถึงประตูแคบประตูกว้างในทางที่ไปสู่สวรรค์นั้นอาจจะต้องออกแรงอะไรก็พระองค์ก็สอนเทศแล้วก็ในเวลาเดียวกัน พระองค์ ก็สอนถึง ชีวิตของพระองค์นั่นแหละเป็นผู้ที่มาและทำให้บท บัญญัติให้แนวทางชีวิตนั้นบัญญัติที่เกิดขึ้นใหม่นั้นสมบูรณ์กว่าเดิมนะแล้วก็พูดถึงประกาศกเทียมพูดถึงศิษย์แท้ของพระเยซูศิษย์แท้ที่ต้องฟังพระวาจาและนำไปปฏิบัตินะครับนั่นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นในพระเยซูเจ้าจาก เริ่มพระชนชีพเปิดเผยของพระองค์ตั้งแต่บทที่สามจนกระทั่งผ่านไปในบทที่เจ็ดถึงบทที่เจ็ดนั้นพระองค์ก็อยู่กับประชาชนและก็มีชีวิตอย่างนี้นะครับนี่ก็สรุปคร่าวๆเป็นอย่างนี้คราวนี้เรามาถึงใน ภาคที่สามภาคที่สามเนี่ย พูดถึงการที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงประกาศพระอาณาจักรสวรรค์แล้วพระองค์ก็เข้มข้นขึ้นอีกการประกาศของพระองค์เกี่ยวกับอาณาจักรสวรรค์คือการเทศการสอนนั้นพระองค์ก็มาในโลกนี้แล้วก็มาทำการเทศสอน เอ่อ ในบทที่แปด เก้าและสิบ บทที่แปด เก้าและสิบการสอนของพระองค์ในช่วงนี้ก็มีการสอนด้วยอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงกระทำ และก็ด้วยคำสอนคำสั่งอะไรตรงๆก็เกิดขึ้นนะครับเมื่อพูดถึงอัศจรรย์พี่น้องอัศจรรย์คือ อำนาจเหนือธรรมชาติที่สามารถเอาชนะ โรคภัยไข้เจ็บความตายปีศาจ นี่ก็อัศจรรย์เกิดขึ้นทันทีทันใดนะเกิดขึ้นพระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์รักษาคนเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเยอะแยะเลย แล้วก็ สาเหตุของอัศจรรย์นั้นก็คือสืบเนื่องมาจากผู้ที่รับอัศจรรย์เนี่ยจะต้องมีความเชื่อสืบเนื่องมาจากความเชื่อเป็นสำคัญนะครับและก็เรื่องของการศรัทธาในองค์พระเป็นเจ้าใช่ไหม เป็นเรื่องของจิตใจพูดถึงความเชื่อก็คือเรื่องของจิตใจเรื่องของชีวิตที่ไว้ใจวางใจและมั่นใจในพระเป็นเจ้าคือความเชื่อที่เกิดขึ้น ซะก่อนถึงจะได้อัศจรรย์ทุกครั้งจึงเห็นว่าจะทำอัศจรรย์พระองค์ทำอัศจรรย์ก็ต้องเรียกร้องความเชื่อนั้น แล้วพระองค์ก็ทำอัศจรรย์ตรงนี้อีกเหตุหนึ่งก็คือเพราะพระองค์ทรงสงสารทรงรักประชาชนนั่นเองก็ทำอัศจรรย์ช่วยเหลือเขาเห็น เขาตกทุกข์ได้ยากอะไรต่างๆชีวิตของพระเยซูกับคนตกทุกข์ได้ยากนั้น แยกกันไม่ออกพระองค์จะดูแลและก็มาช่วยเหลือเขาเสมอพระองค์บอกว่า คนสบายดีไม่ต้องการหมอและก็คนเจ็บไข้ต่างหากต้องการเราจำได้ในพระสารที่บอกว่ามีแกะอยู่ร้อยตัวหายไปตัวหนึ่งจะตามไหลไว้เราก็คงเจอนั่นพระองค์มาเพื่อดูแลคนบาปดูแลช่วยเหลือมาไถ่บาปนั่นเองเป็นหน้าที่ของพระองค์โดยตรง นอกจากอัศจรรย์แล้วก็ยังเป็นบทเทศบทสอน ตัวอย่าง ยกตัวอย่างอะไรก็เกิดขึ้นแต่ว่าสังเกตดูคำสอนของพระเยซูเนี่ยจะไม่เยินเยอะซื่อๆง่ายๆและก็พูดง่ายๆนะครับอันนี้ขอมากล่าวถึงบทที่แปดสักนิดหน่อย ในบทที่แปดเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบสี่ข้อใช่ไหมมีเรื่องต่างๆอยู่ หกเรื่อง เป็นสำคัญ หกเจ็ดเรื่องเป็นสำคัญนะครับ เป็นเรื่องของอัศจรรย์ซะหกเรื่องอัศจรรย์เรื่องแรกเลยที่พระเยซูเจ้าทำก็คือรักษาคนโรคเรื้อนใช่ไหมรักษาคนโรคเรื้อนนะไปดูในนั่นนะในบท ข้อที่หนึ่งที่สองรักษาคนโรคเรื้อนแล้วก็รักษา คนใช้ของนายร้อยที่นายร้อยมีคนใช้เป็นอัมพาตอยู่ก็มาแล้วก็มาขอให้พระองค์ไปรักษาแต่ว่า ก็พระองค์ก็ไม่ได้มาเดินทางไปเพียงนายร้อยบอกว่าถ้าเพียงพระองค์เพียงตรัสคำเดียวแล้ว คนใช้ก็จะหายอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ก็มีคุณคุ้นหูไหมในเวลาก่อนรับศีลเนี่ยที่บอกว่าโปรดตรัสคำเดียวเถิดและจิตใจข้าพเจ้าก็จะบริสุทธิ์อะไรตอนที่พระองค์พระสงฆ์เนี่ยยกยกศีลแล้วก็นี่คือพระกายพระคริสต์เจ้าอะไรตรงนั้นน่ะแล้วก็เราก็ตอบนั่นเป็นคำมาจากตรงนี้นั่นเองนะครับ และอัศจรรย์ที่สามที่ทำอีกก็คือการรักษาแม่ยายของเปโตร ที่นางป่วยอยู่พระเยซูก็ไปรักษาให้หาย แล้วก็ ทรงรักษาคนเจ็บป่วยอีกเป็นจำนวนมากมายหลากหลายโรคภัยไข้เจ็บนะครับแล้วก็ พระองค์ทำให้พายุนั้นสงบขณะที่บรรดาศิษย์อยู่กลางทะเลมีคลื่นลมใหญ่โตก็ ทำอัศจรรย์บังคับคลื่นลมในทะเลแล้วก็ทำอัศจรรย์อีกอันหนึ่งใน บทที่แปดนี้นั่นก็คือ ทรงขับไล่ปีศาจที่ สิงอยู่ในชาวกาดาราสองคนนั้นให้ไปสิงในฝูงหมูนะครับและหมูก็กระโจนหน้าผาตายไปหมดอะไรเนี่ยนั่นคืออัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าทำและมีข้อหนึ่งที่พระองค์ก็ พูดหรือเหมือนว่าเทศสอนไว้นั่นก็คือ สิทธิ์สิทธิ์ของพระเยซูและผู้ที่เป็นศิษย์นั้นจะต้องอุทิศตนโดยไม่มีเงื่อนไข ไม่ต้อง บอกว่าจะต้องไปทำนู่นทำนี่จำได้นะ ใครจะตามเราก็ตามมามีบางคนก็บอก พระองค์ผมอยากตามพระองค์แต่ขอไปฝังศพบิดาก่อนอะไรก่อนนั่นจะอยู่ในตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องในบทที่แปดเนี่ย พระเยซูเจ้าทรงสอนพระองค์ทรงทำอัศจรรย์เป็นหลักและก็ มี เทศสอนมีบอก ยกตัวอย่างเพียงอันเดียวนั่นก็คือเรื่องของ ศิษย์พระเยซูเจ้าต้อง ไม่มีเงื่อนไขในการติดตามพระเยซูนี่คือบทที่แปดนะครับพี่น้อง ในเงื่อนไขของการทำอัศจรรย์ที่พระเยซูเนี่ยพ่อบอกแล้วนะครับว่าสำคัญก็คือพระองค์จะทำอัศจรรย์หนึ่งแน่นอนพระองค์สงสารประชาชนพระองค์มาเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชนเพราะนั้นก็พระองค์จะทำอัศจรรย์ให้กับพวกเขาช่วยเหลือเขาบรรเทาใจเขานั่นเองนะสำคัญก็คือให้มีความเชื่อเขาต้องมีความเชื่อในพระเป็นเจ้ามีความเชื่อในพระเยซู มีความมั่นใจนะอันนี้สำคัญ เราจะสังเกตนะครับความเชื่อมาอันดับแรก วิธีทำอัศจรรย์ของพระเยซูที่น่าสังเกตก็คือสิ่งที่พระองค์ทำก็คือจะมีคำว่าพระองค์สัมผัสสัมผัสคือเข้าไปจับมือพยุงเขาให้ลุกขึ้นอย่างอัศจรรย์ครั้งแรกนั้นคนโรคเรื้อนนั้นพระองค์ก็ไป พยุงเขาจับมือเขายกให้เขาลุกขึ้นแล้วก็ให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บตรงนั้นแม่ยายของเปโตรก็เหมือนกันพระองค์ก็พยุงนางให้ลุกขึ้นแล้วก็ไป ทำหน้าที่ของตัวเองในฐานะเป็นแม่บ้านอะไรก็ว่าไปต่อและ สังเกตอีกอันหนึ่งนอกจากสัมผัสแล้วเนี่ย พระเยซูยังอยู่ใกล้ชิดอัศจรรย์นั้นพระองค์จะอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนตรงนั้นนะใช่ไหมอัครสาวก สาวกบรรดาศิษย์ของพระองค์ที่ ลงเรือล่วงหน้าพระองค์ไปแล้วก็อยู่ในทะเลเกิดมีคลื่นลม สงบอะไรคลื่นลมรุนแรงในทะเลแล้วพระองค์ก็บรรทมอยู่ก็อยู่กับพวกเขาไปกับพระองค์นั่นแหละพระองค์ก็อยู่กับพวกเขาในทะเลแล้วก็มีคลื่นลมอยู่พระองค์บรรทมหลับอยู่พายุมาเรือจะจมพวกเขาก็ คงจะปลุกพระเยซูท่านพระอาจารย์พวกเรากำลังจะตายแล้วพระองค์จะนอนอยู่อีกเหรออะไรก็คงทำนองนี้แหละนะเสร็จแล้ว พระองค์ก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็บอกตำหนิสาวกเลยพวกเจ้าทำไมความเชื่อน้อยจริงเจ้าไม่มีความเชื่อหรือไงใช่ไหมครับก็ตำหนิเขาสาเหตุเพราะว่าถ้ามีพระเยซูเจ้าอยู่ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสิ่งใดพระองค์จะคุ้มครองพระองค์จะดูแลและเมื่อพระเยซูอยู่ชีวิตของสาวกชีวิตของผู้ที่อยู่ใกล้ชิดพระเยซูก็จะปลอดภัยนะครับนี่คือ เอ่อเรื่องราวในบทที่แปดที่เราน่าสนใจก็คือชีวิตของการ ได้รับอัศจรรย์นั้นคือมีความเชื่อใช่ไหมแล้วก็มีการสัมผัส กับพระเยซูด้วยชีวิตด้วยจิตใจสัมผัสด้วยจิตใจ แล้วก็ มีอยู่ใกล้ชิดกับพระเยซูชีวิตต้องอยู่ใกล้ชิดกับและมีพระเยซูอยู่ด้วยนั่นเองนะครับเพราะนั้นพี่น้องวันนี้ก็ขอพี่น้องทุกท่านนะครับมีความสุขกับการมีชีวิตอยู่กับพระเยซู อัศจรรย์เราคงไม่ได้เห็นพระเยซูมาทำให้เราแบบนี้แต่ว่าในชีวิตของเราในแต่ละวันที่เรามีความสุขเนี่ยเป็นอัศจรรย์ครับครับก็ขอพี่น้องมีความชื่นชมยินดีและ ภาคภูมิใจที่เรามีพระเยซูอยู่กับเรานะครับ สวัสดีครับ